แข่งกันทายรสชาติช็อกโกแลตแปลกๆอ่ะรสชาติแปลกอ่ะ โอ้ ว่ามึงดมกินดิ โอ้ ช็อกโกแลตต้มยำ
มันไม่น่าใช่ขนมหวานได้นะแต่มันเอามาทำได้
แสดงว่ามันเป็นข่าว ไอ้บาลอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราช่อง
สวัสดีครับ แปด
สะ
ยองแนว
Channel ครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาไม่ได้ปล่อยชุบกินนะคลิปนะปกติเราจะเป็นปล่อยชุบกินทุกคลิปอะแต่คลิปนี้เราจะมาแข่งกันทายรสชาติของอะไรวะที่วิวหามาของช็อกโกแลต
ใช่ อืม ช็อกโกแลตดิ
คือในความคิดของทุกคนคือช็อกโกแลตมันจะแบบรสชาติคืออ่ะอยากกินอะไรอยากกินช็อกโกแลตรสชาติก็คือช็อกโกแลตอ่ะ
หวานขมแค่นั้นหวานขม
เออมันมันคือช็อกโกแลตอ่ะมันคือรสชาติช็อกโกแลตแต่อันนี้บิวว่าไปสรรหาช็อกโกแลตอะไรมาไม่รู้ที่แบบบิวบอกว่ามันเป็นรสชาติที่แบบช็อกโกแลตแปลกๆอ่ะรสชาติแปลกอ่ะหลายๆรสชาติแหละแล้วเราก็จะมาแข่งกันทายนะผมก็ไม่รู้นะว่าช็อกโกแลตหลายรสชาติเป็นยังไงนะเราก็จะมาลองแข่งกันนะโดยกติกาของเราก็คือมีช็อกโกแลตมาแล้วก็ชิมปุ๊บใครนึกรสชาติออกก่อนยกมือตอบก่อนได้แต่แต่ถ้าถ้ายก
อ่ะ อ่า อ่า อ่าคือรสรสชาติเหมือนรสชาติเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
อ่าคือกินรสชาติเดียวกัน
เออ
แล้วนึกออกก็ยกมือ
ยกมือตอบแต่ถ้าผิดมาทางนี้โอเคก็คือนั่นแหละช็อกโกแลตมันแปลกผมก็ไม่เคยกินส่วนตัวผมไม่เคยกินแน่นอน
อ่าแล้วเราจะแข่งทั้งหมดกี่ลูกอ่ะ
สิบห้าลูกสิบห้ารส
ใครตอบชนะเยอะกว่าก็คือชนะและสำหรับคนที่ชนะเราก็จะได้อะไร
คนชนะเรามีของรางวัลสุดพิเศษแน่นอน
พิเศษขนาดไหนวะ
นี่เลยแปรงสีฟัน Sparkle Ionic
เฮ้ยทำไมแปลงดูไฮเทคจังวะ
แน่นอนนี่มันคือแปรงสีฟันพลังประจุลบนวัตกรรมสุดล้ำจากประเทศญี่ปุ่นและที่สำคัญนะเป็นแปรงสีฟันที่มียอดขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นด้วย
อ่ะเดี๋ยวสักพักก็ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยละ
เออเฮ้ย
อ่ะแล้วพลังประจุลบเนี่ยมันดียังไง
พลังประจุลบนะครับจะช่วยลดคราบพลัคนะครับที่เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดหินปูนและกลิ่นปากและทำให้ฟันสะอาดได้ดีกว่าแปรงสีฟันธรรมดาทั่วไปนะครับผมและที่สำคัญนะครับขนแปรงไมโครไฟน์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรโคตรเรียวเล็กนุ่มเป็นพิเศษอะบอกเลยทำให้สามารถเข้าซอกซอนได้ลึกถึงร่องเหงือกและซอกฟันนะครับผม
อืมดูน่าใช้จังเลยวะไม่ต้องแข่งละกูขอเลยแล้วกัน
ไม่ได้อันนี้
พี่พี่ต้องเสียสละให้น้อง
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวแข่งเสร็จกูต้องชนะมันต้องแบบทำความสะอาด วางไว้ของกลางอันเนี้ยของกลางบอกเลยว่าคนชนะเท่านั้นที่จะได้ครองแปรงสีฟัน Sparkle Ionic
กูจบ
ไม่ได้กูเท่านั้นนี่นี่แค่นี้ก็รู้แล้วอยู่ฝั่งใคร
เอ้าก็ยังไม่ตัดสินนะ
โอ้ยเดี๋ยวมาแข่งกันเลยดีกว่าคนชนะเท่านั้นที่ครองโลก
มาดิ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็
ช็อกโกแลตกล่องโคตรหรูอ่ะจริงๆแล้วพอเปิดมาปั๊บ
โอ้โห
ไม่เคยเห็นครับอะไรครับเนี่ยอยากทราบว่ากล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละเกือบพัน
ลูกละเกือบร้อยอะครับแล้วน้องข้าวกล่องอะ
แต่มันสวยจริงแต่คือมันต้องอร่อยนะถ้าเอาแกล้งไม่ได้นะ
เอาเลยอยากอยากอยากแบบจะอยากชนะคนคนแพ้ก็คือต้องดูแลกลิ่นปากตัวเองต่อไปอะลูกแรกเลยกินเข้าไป เฮ้ยกลิ่นก็แปลกๆแล้วอะหนึ่งสองสาม ติดอยู่ที่ปาก
เฮ้ย มันคุ้นรสชาติเนี่ยมันคุ้นอ่ะ
กูกูคุ้นกูคุ้นเหมือนกันกินครั้งแรกไม่ชินแต่พอเข้าไปปุ๊บอร่อย
อร่อยอ่ะ
อืมกินที่แรกมันแบบแปลกๆแต่หลังๆแบบอร่อยจริง
แล้วมันคือรสอะไรอ่ะ
ยอมไหมล่ะกูจะกูแค่ไหนถ้าพูดพูดรสมาอ๋อเลย แกงเขียวหวาน
ไม่ใช่ไอไอแกงแกงแกงขาวๆที่ว่ามัน มันใส่ไก่อ่ะ
เออใช่ใช่
ไอที่มันใส่ขิงเอ้ยใส่ขิง
อะไรอะไรมีสิทธิ์ตอบไม่มีสิทธิ์พูดตอบตามมึงตอบ
ต้มข่าไก่
ไม่ยอมแพ้
ต้มข่าไก่
ใช่โมคะโมคะโมคะอย่างนี้
อ่าฮะ
ต้องตอบ
โมคะ
เอาแต่แต่ถ้าพูดถึงใครได้คะแนน
ไม่ไม่แพ้ใจเพราะว่าไม่ได้พูดชื่อออก
เออ ใช่มันพูดไม่ได้ถ้าไอ้พูดไม่พูดก็คือโมคะตัวนี้โมคะ
ไม่โมคะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โมคะ
มันมันไม่น่าใช่มันไม่น่าใช่ขนมหวานได้นะแต่มันเอามาทำได้
แสดงว่ามันเป็นข่า ไอ้บานร้องขิง
มันอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้ลูกที่สอง
หนึ่งสองสาม คุณอีกแล้ว
ทำไมมึงไม่หัดเรียนรู้อาหารไทยบ้างวะ
อืมมันคืออาหารอีกแล้วเนี่ยอ่ะแกงเขียวหวานนะ
อืม ไม่ใช่
ถูกต้อง
เออ
ได้เฉย
ใช่ มันแบบ
ไอ้โบได้หนึ่งแต้มไอ้เหี้ย
ไปต่อ one two three go ต้มยำกุ้งเป็นสิ่งกูตอบไหมนะเพราะมึงตอบแล้วแต่อันนี้ไม่คือว่ะ
บาถูก ต้มยำ
ใช่เหรอวะถูกแล้วเหรอ
แต่ต้มยำไม่คือว่ะ ช็อกโกแลตต้มยำโอ้โหเครื่องเทศเต็มปากเลยอ่ะกินนี้กินเครื่องเทศขึ้นมา
เดี๋ยวก็
หนึ่งหนึ่งเท่านะหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าใช่
ไป let's go หนึ่งสองสาม
นี่
ไปหมดแล้วลิ้นกู
เปรี้ยวๆ
ไม่รู้ว่าอร่อยสำหรับคนอื่นบ้างนะแต่แบบกับกูไม่ได้ว่ะยอมไม่รู้อันเนี้ย
จอม
ส้มฉุน
โอ้ยฉุนจริง
อือหือ
ต่อเลยลูกที่ห้า
ขอเป็นขนมหวานเลยเด้อ
โอ้ ว้ามึงดมกินดิ
โอ้ ชิมชิมแล้วกัน ไง
ยอม
เจ้ามีเกี้ยวเหรอ
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว เดี๋ยวมันออกเขียวเขียวเปรี้ยว
แบบตอนเนี้ยติดลิ้นติดปากหมดแล้วอ่ะคือต้องการแปรงสีฟัน Sparkle Ionic มากเลยตอนเนี้ยคือไม่ไหวแล้วอ่ะกูแต่กูจะยอมมันแต่มันไม่ไหวแล้วอ่ะยอมยอมนะ
เมี่ยงคำ
ไม่ไม่รู้จัก
โอ้เมี่ยงคำ
ไม่ใช่หรอก
มึงเอามาทำเป็นช็อกโกแลตได้ยังไงเนี่ย ดูงี้ดิสีสีเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยเขียวเขียว สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงครับ
เมื่อกี้เอาไม่ได้เลย
แต่ช็อกโกแลตติดฟันอยู่นะ <laughs> วันดูที่
มับเลย
รสเหมือนเกลือแปรงสีฟันเกลือ
ผิดผิด
หมาฝรั่งหมาฝรั่งไอ
มะกรูด
รสรสผิด
หมาฝรั่งรสไอใบเขียวๆอ่ะ มิ้นมิ้นอ่ะ
มิ้นท์อะนะ
อ่าถูก
อ้าวไอ้บ้าถูก
อ่าบาได้อันนี้
ไปลูกต่อไปเลย
ผ่านไปหกลูกสองหนึ่ง
เดี๋ยวช็อกโกแลตกูละลาย
สีเหมือนโปเกมอน
ส้มใช่ไหมเออ
ส้มอร่อยส้มอร่อย
ไม่รู้นะส่วนตัวอันนี้คือความคิดส่วนตัวคนบางคนกินอาจจะชอบแต่ผมไม่ได้อะผมลิ้นไม่ใช่อย่างเงี้ยเท่าไหร่แล้วสองสอง ใช่ป่ะ
ใช่
อืม
นี่สีชมพู หนึ่งสองสาม
บลูเบอร์รี่
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ตอบให้ถูกตระกูลเบอร์รี่แต่ไม่ใช่บลูเบอร์รี่อ่ะไม่ใช่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
คุ้นมากเลยอะเชอร์รี่
อืม
รัสเบอร์รี่
อืม
รู้ไหม
ไม่รู้อะ
เฉลยเลยไม่รู้เหมือนกัน
ยอมแล้ว
มิกเบอร์รี่
ไม่รู้จัก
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 แต่แต่รสชาติเหมือนพวกเบอร์รี่เบอร์รี่อะ
มันคือมันเบอร์รี่รวมกันอะนะ
มันคือเบอร์รี่อ่ะโอ้ยคนละแบรนด์กัน
อืม
นี่ลูกสีชมพูด้วยวะ
อันนี้สีชมพูอ่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสตรอเบอรี่
ตอบให้เต็ม
สตรอเบอรี่
ไม่ใช่
ชีสเค้กไป
ตามตามกูแล้วไม่มีสิทธิ์
อ่าโอ๊ต
แหมที่ส้มนี่ส้มทีเดียวถูกเลย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันเก็บกดเลยสีส้มไม่ส้มมันถูกเลย
สตรอเบอรี่อะไรต่อให้โอกาสตอบอ่าว่าโอ๊ตถูกสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมาก
โคตรอร่อยเลย
อันนี้โคตรอร่อย
ไอ้วอนนำอยู่หนึ่งแต้มอะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
ชีสเค้กด้วย
โคตรอร่อย เอ้ยไอ้โบ๊ทนำเหรอสามสามสองอ่ะตอนเนี้ย
อืม
ลูกต่อไปโชว์ก่อนโชว์ก่อนเอ้ยแอบดมก่อนได้ไง
ไม่รู้รสชาติเอ้ยไม่รู้กลิ่น
สีเหลืองลูกนี้ จริงกล้วยอ่ะจริงป่ะอ่ะมัน
มันไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
กินไป
หนึ่งสองสาม
เอาเลย
มะม่วง
ผิด
มะม่วงไม่มะม่วงเออสับปะรด
ผิด
รสชาติมันคุ้นอะถ้าพูดชื่อนี้ว่าอ๋อแน่นอนเสาวรส
เออใช่
อ๋ออ๋อกูตอบสับปะรดนี่ว่ะ โอ้โหเป็นผลไม้ที่ผมไม่ชอบกิน
แต่อร่อยอันนี้อร่อย
มึงอร่อยมึงชอบกินเหรอ
กินได้อันนี้เดาสีนี้เดาไม่ถูกจริง มันเป็นสีแบบครีมครีมอะ
สีนี่นะ
อมชมพูอะ
หนึ่งอย่าเพิ่งดมหนึ่งสองสาม
สีนูดสีนูด
ตอบเลยวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกาแฟ
ผิด
ตระกูลกาแฟเนี่ยแหละ
อืมใช่เหมือนกาแฟ ชาเย็น
ถูกต้องชาไทยชาเย็น
เออ โคตรอร่อยอะเว้ยอันนี้อร่อยจริง
อร่อย
อันนี้อร่อยจริง
อืมเท่าไหร่สามสามแล้วนะ
สี่
เฮ้ยสี่สามอ่ะ
อืม
เดี๋ยวใส่ลูกแปรงสีฟัน SparkleIonic ต้องเป็นของกูแน่นอนสี่สามสี่สาม ชิ้นที่สิบสอง
กูว่ากูน่าจะรู้นะอันเนี้ย
ดูสีอะมั่วแล้วสีก็เดาแล้ว
จานมา
หนึ่งสองสาม ชาเขียว
จริง ชาเขียวเริ่มกินก็
ไอ้บ้าถูก
อร่อยนะถ้าอร่อยกูกิน
อร่อย
เนื้ออร่อยอ่ะ
เออ
ง่ายแต่ชอบ
เหลือกี่ลูก
สามลูก
คะแนนมันจะตีตื้นกันเท่ากันได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
ถ้ากูเดากูก็มีสิทธิ์ถูกอันเนี้ย
อันนี้สีน้ำตาลหนึ่งสองสาม
ช็อกโกแลตแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โกโก้
โกโก้ปะ
อืม
ตากูตอบ
กาแฟ
ตากูตอบ
อย่า
เหมือนเหมือนลูกอมที่ที่แบบอยู่
อย่าอิงสีมันมาก
กาแฟนม
ผมอะไรขมขนาดนี้
ผิด
อ้าว
ผิด
ยอม คิดไม่ออกจริง
ยอม
คาราเมล
โอ้ย นึกไม่ออกเลยคาราเมล
ก็นมไหมคล้ายๆนมไหมใส่แบบลิ้นยังดีอยู่อันนี้คือชิ้นที่สิบสี่
สีแดง
คะแนนเท่ากันอยู่ตอนเนี้ยสีแดงแรงฤทธิ์หนึ่งสองสาม
เชอร์รี่
สตรอเบอรี่
ราสเบอร์รี่
อืม ถูก
นิดเดียว
ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะเปรี้ยวๆ
อืม
ไปบ้านนำ
เท่าไหร่หกห้า
อ้าวอย่างนี้มีสิทธิ์แค่เสมอกับกูชนะเท่านั้น
น่าเสมอทำไง
เสมอก็
คนละครึ่ง
ปล่อยฉุบแล้วกันถ้าเสมอ
ผัดกันแปลงนี่
แป้งคนละปาก
ไม่ก็ผัดกันแปลงอ่ะก็แต่แปลงเดียวกันผัดกันแปลงกูว่าอันนี้ใช่แน่นอนกาแฟ
เออมีส่วนผสมของกาแฟ
เอ้าแต่ไม่ถูกเหรอ
อืมมันมีหลายส่วนผสม
เฮ้ย เออไม่เหมือนกาแฟจริงว่ะ
ไม่ได้หรอกูต้องชนะกูกูต้องเสมอเท่านั้นว่ะ
เอ้าถูกวะเนี่ย คาปูชิโน่
มีส่วนผสมของกาแฟ
ยอมไปเลยก็ได้
อ้าวชนะ
ยอมเลยถ้ายอมบาสชนะเลยนะเพราะโบ๊ทมันไม่ใช่กาแฟเพียวอ่ะ
มันไม่รู้เลยว่ะ
มันเป็นแมคคาเดเมียคอฟฟี่
โอ้โห
โอ้ใครจะไปตอบถูก
ไม่ใช่สารกาแฟทั้งหน่อย
อะไรแมคคาเดมัวดีเมียอะไรวะ
ติดฟันไปหมดแล้ว
ผู้ชนะก็คือ
อันสุดท้ายมีถั่วด้วยประเด็นอ่ะ
ก็แมคคาเดเมียคือถั่ว
มีหัวด้วย เหรอมีหัวด้วย
อืมติดฟันด้วย
อืมไม่มีหัว
ผู้สุดท้ายก็คือผู้ชนะก็คือ
ผู้ชนะก็คือ
บาสเฮ้
ไปเฮกับมันเนาะ
อ่าให้ถ้วยด้วยให้ถ้วยด้วย
ตรงตรงมอบถ้วยเร็ว
ซีจีถ้วยขึ้นมา <laughs> ไม่ต้องซีจีว่ะแปรงว่ะอ่าบาสได้แปรงฟันนะฮะทุกคน
เย้
อืมอืม
อย่างนี้ก็คือกูมีแปรงสีฟัน Sparkle Ionic นี่ฟันเลอะก็ไม่สนเดี๋ยวกูไปแปรงก่อนแต่มึงอ่ะไม่มี
นี่
เฮ้ยของกูมึงแพ้มึงไม่มีสิทธิ์
โอ้โหเฮ้ยกูอยากได้บ้างว่ะกูอยากได้แปรงสีฟัน Sparkle Ionic อ่ะจะได้แปรงฟันสะอาดบ้างอ่ะ
ไม่ให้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 
เออไหนไหนลองมาไปแปรงให้ให้กูดูหน่อยอ่ะ
อ่ะได้ดิได้ดิก็กูจะต้องแปรงอยู่แล้วก็ฟันกูสกปรกอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โหแล้วไม่ให้กูเลยอ่ะมีตั้งสองอันอ่ะ
ไม่เอ้าอย่างนี้จะมีกฎผู้แพ้ไว้ว่าทำอะไรเออ
อ๋อ อย่างนี้ฟันกูว่า เนี่ย
ก็ใช้แปรงธรรมดาของมึงไป
ถั่วติดฟันเนี่ย
ไม่ได้
อยากได้อะนวัตกรรมมันล้ำอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้แล้วแปลงแปลงให้กูดูหน่อยเอาไป
ไปไปเดี๋ยวผมไปแปรงให้ดู ได้ได้ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาแปรงฟันด้วยแปรงสีฟัน Sparkle Ionic
ไอ้ดูฟันหน่อยดิ
ฟันดูอยู่มันก็จะดำๆอยู่นะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นภาพขึ้นภาพเมื่อกี้
เออดำมาครับเดี๋ยวผมจะมาแปรงให้ดูนะครับว่าแปรงสีฟัน Sparkle Ionic นะครับมีประสิทธิภาพที่ดีแค่ไหนก่อนอื่นนะครับผมก็เลือกเป็นแปรงสีฟันหัวไซส์ที่มันใหญ่นะครับมันจะมีสองไซส์คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ผมเลือกเป็นไซส์ใหญ่เพราะว่าฟันผม
ให้เหมาะกับขนาดปาก
ใช่ให้เหมาะกับขนาดปากคือฟันผมใหญ่ผมก็ใช้แปรงสีฟันไซส์ใหญ่วิธีการใช้งานนะครับคือเราจะมาเช็คแปรงว่าแปรงมีแบตเตอรี่หรือเปล่าก็คือกดที่ปุ่มนี้นะครับ นี่ไฟขึ้นสีแดงคือ
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานนะครับที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ถึงสองปีนะครับก็คือเราจะไม่ต้องกลัวเลยสองภายในสองปีเนี่ยเราใช้ได้เลยแล้วเรื่องหัวแปรงครับมีซื้อเปลี่ยน
อยู่ได้นานเลย อืม เออ ใช่เปลี่ยนแค่หัวอย่างเดียวตัวเครื่องไม่ต้อง
ใช่มีสามารถหาซื้อได้ซื้อเปลี่ยนได้นี่นี่นะครับดูหัวแปรงนะครับนี่ดึงเนี่ยคือถอดอันนี้ก็คือทิ้งเลยทิ้งถ้าจะเปลี่ยนใหม่นะแต่ผมก็อันนี้คืออันใหม่ผมก็ใช้นี่แหละแปรงแล้วก็หัวแปรงนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนทุกๆสามเดือนก็เปลี่ยนง่ายๆตามที่ผมบอกเลยนะครับถอดหัวแปรงแล้วก็ซื้อหัวแปรงใหม่มาใส่เขามีขายอยู่แล้วด้วยนะครับโอเคอันดับต่อไปเราก็ต้องทำให้มือของเรานี่นิ้วของเราเนี่ยเปียกน้ำแล้วแตะที่แถบแม่เหล็กตรงนี้เพื่อให้พลังของไอออนิกนะครับทำงานนะครับแล้วเราก็มาเริ่มแปรงกันเลยครับ แฮ่
อะไรครับ
บีบไม่ออก มาเรามาแปรงกันเลย แปรงบนแปรงล่าง แปรงเฮ้ยผมรู้สึกว่า
เฮ้ยแปลงแปลงล่างแปลงร่างก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนร่างดิ
ปิ้งอ่า
เออนี่มันคนละแปลง
เอาคนละแปรงแต่ผมรู้สึกว่าแปรงเขาขนนุ่มนะขนนุ่มไม่เจ็บเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันเข้าซอกเลยว่ะเฮ้ยที่สำคัญต้องเอาเอานิ้วแตะอืมเอานิ้วแตะ
เอาจริงจริงแค่เราจับมันก็โดนอยู่แล้วแหละ
อืมใช่แล้วผมขอแปรงฟันแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวแปรงเสร็จเดี๋ยวผมมาให้ดูว่าสะอาดขนาดไหน เห็นไหมคราบช็อกโกแลตหายหมดเลยและที่สำคัญนะแปรงสีฟัน Sparkle Ionic นะสามารถลดคราบพลัคได้อีกด้วย
รู้ได้ไงไม่เชื่อหรอ
อืมไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวมีอ่าเขาเรียกว่ามีตัวทดสอบทดสอบให้ดูว่าฟันน่ะสะอาดจริงหรือเปล่า
ยังไงไหนไหนดูดิมันเป็นไง
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูว่าทดสอบยังไงมึงยังไม่ได้แปรงใช่ไหมเดี๋ยวกูแปรงแล้วเดี๋ยวมึงลองดูมึงกับกูใครสะอาดกว่ากันนี่และนี่ก็คือตัวช่วยในการทดสอบว่าฟันของใครสะอาดกว่ากันมาลุย
ยัง ไม่ผมยังผมยังไม่แปลงนะก็ขอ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 ไม่ด้วยขอขอด้วยนิดนึงขอด้วยนิดนึง
อ่ะอ่ะ
คือเคี้ยว
คนละเม็ดคนละเม็ด
คือเคี้ยวไปเลยนะถ้าแบบสีใครอ่อนกว่ากันก็คือคนนั้นสะอาดกว่าเคี้ยวก่อนเลยแล้วกัน
มันมีรสชาติไหม
มันอยู่กลิ่นเหมือนอยู่หมอฟันอะร้านหมอฟันอะ
มาเคี้ยวเสร็จแล้วใช่ไหม
เอ้ยของของกูเป็นไงสีอะ
ทำไมของมึงม่วงอย่างวะของกูเป็นไงบ้าง
อ่าเอาเอาเอามาเทียบกล้องเอาหน้ามาใกล้กัน
ชมพูชมพู
เออ
เป็นไงยังไม่เห็นของตัวเองเลยเป็นไงบ้าง
ขอดูกระจกหน่อยดิอ่ะอ่ะไอ้ไหนสีใครพูดพูดมาใครเข้มกว่ากัน
ไอ้บอส
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงฟันกูสะอาด
เฮ้ยอย่าดูถูกแปรง Sparkle Ionic กูอย่าอย่า
อย่างนี้กูต้องขอแปรงบ้าง
ไม่ได้ไม่ได้
อยากได้แปรง Sparkle Ionic มั่ง
no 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 ผู้ชนะเท่านั้น the winner
มันมีตั้งหลายอัน
ใช่ใช่มีอันเล็กด้วยนะเนี่ยอันเล็กเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเล็กเนี่ย
เออ
ขนาดมีสองขนาดเลยนะ
เออเมื่อกี้บาสใช้อันใหญ่แปลง
ขอ เออกูให้กูอันเล็กนี่
ไม่ไม่กูไม่ให้จบ
โอ้โหอะไรวะ
กูชนะ
โอ้ยแล้วงี้กูจะไปหาซื้อจากไหนอ่ะกูจะหาซื้อจากไหนอ่ะ
ไปหาซื้อเองไปหาซื้อเอง มึงอ่ะไปหาซื้อได้ที่ Watsons Eveandboy Tops Lotus Big C
โอ้ยหลายที่ยังนะ
ยังยังมีอีก
ยังมีอีกเหรอ
เออแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปไปหาซื้อเอาเองอันนี้ของกู
ไปเลยละกันกูไปซื้อแล้วอย่างเงี้ยต้องแปรงฟันละ
เอา มึงจะไปไหนสั่งออนไลน์ก็ได้
รีบไปซื้อ ใช่เหรอ เอ้าสั่งออนไลน์ได้ด้วย
เออ
เฮ้ยออนไลน์ทางไหนทางไหน
Shopee Lazada
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ฟันมึงม่วงมากเลยว่ะตอนนี้
ก็คืออยากแปรงไงอยากใช้แปรงสีฟัน SparkleIonic อะครับมันจะได้สะอาดอะทุกคนโทรศัพท์อยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งออนไลน์แป๊บนึงนะ
สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดซื้อเอ้ยไม่ใช่กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม นี่แปรงสีฟัน Sparkle Ionic